ทองคำลงมาแตะ 1940 เป็นที่เรียบร้อยครับ หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ ตัวเลขทางเศรษฐกิจของสหรัฐครับ ยอดขายบ้านมือสองออกมาดีครับ และอีกส่วนหนึ่งครับ ตลาดยังคงโฟกัสในเรื่องของเฟดที่จะมีการประชุมคืนนี้ ซึ่งคาดการณ์ว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก 0.25% แล้วเอฟเฟกต์ตลาดจะเป็นยังไงมาติดตามชมกันครับ เมื่อวานนี้ราคาปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะครับ มี 2 ปัจจัยหลักๆนะครับที่ทำให้ราคาปรับตัวลงมาครับ ก็คือตัวเลขทางเศรษฐกิจของสหรัฐครับ ยอดขายบ้านมือสองที่ออกมาดีเกินกว่าคาดนะครับ เพราะว่านักลงทุนก็ แห่ถอนเงินจากสถานการณ์ธนาคาร วิกฤตธนาคารที่ผ่านมาครับ แล้วก็ มีการ ฝากเงินเข้าไปใหม่แล้วด้วยนะครับ รวมถึงมีการซื้อสินทรัพย์ต่างๆ เพิ่มเติม และแน่นอนครับ อสังหาเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ที่หลายๆ คนมองหาว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับ กับอีกส่วนหนึ่งครับเฟดเนี่ยก็มองว่าตัวของ